ยินดีต้อนรับสู่ 2025 ทัวร์วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับมอเตอร์ไซค์สุดเท่จากค่ายยามาฮ่ากับ Yamaha Bolt R Spec ปี 2025 ที่มาพร้อมดีไซน์ดุดันและสมรรถนะที่ตอบโจทย์สายครูซเซอร์ตัวจริง Yamaha Bolt R Spec รุ่นปี 2025 ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นรถสไตล์ bobber ด้วยเฟรมที่ต่ำและรูปลักษณ์แบบวินเทจแต่ผสมผสานความทันสมัยเข้าไว้ได้อย่างลงตัวโทนสีใหม่ที่ดูเรียบหรูและน่าหลงใหล เช่นสีดำด้านตัดกับสีบรอนซ์ที่สะดุดตา พร้อมกับเบาะนั่งสไตล์ custom และชิ้นส่วนอลูมิเนียมที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมยิ่งขึ้น เครื่องยนต์ V-Twin ขนาด 942 cc ระบายความร้อนด้วยอากาศให้แรงบิดที่ดีในรอบต่ำขับขี่สนุกและมีพลังในการเร่งที่ตอบสนองทันใจ เหมาะสำหรับการเดินทางทั้งในเมืองและออกทริปไกล ช่วงล่างหน้าแบบเทเลสโคปิกและหลังแบบคู่พร้อมล้อแม็กขนาด 12 ก้านทำให้การขับขี่มั่นคงและนุ่มนวลในทุกสภาพถนน ระบบเบรกดิสหน้าหลังพร้อม ABS ที่ให้ความมั่นใจยิ่งขึ้นในการหยุดรถในทุกสถานการณ์ แผงหน้าปัดแบบดิจิทัลบอกข้อมูลครบครัน ทั้งความเร็วระดับน้ำมันระยะทางและยังมีฟังก์ชันการแจ้งเตือนที่ชัดเจน ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ยุคใหม่ Yamaha Bolt R Spec ไม่ใช่แค่รถจักรยานยนต์แต่มันคือสไตล์การใช้ชีวิตสำหรับคนที่รักอิสระและการเดินทาง สำหรับใครที่กำลังมองหารถครูซเซอร์ที่มีบุคลิกเฉพาะตัว และไม่เหมือนใคร Bolt R Spec คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด ขอบคุณที่รับชมกับเราในวันนี้ฝากกดติดตามช่อง 2025 ทัวร์เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆและทริปท่องเที่ยวที่น่าตื่นเต้น แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ